สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนอยู่ในเกม PUBG Mobile นะครับ วันนี้เราจะมาเติมเกมครั้งแรกนะครับ ก็คือกิจกรรม Grid ตัว Crystal Bloom นี่นะครับ ก็อยากได้ skin ของปืนน้ำแข็งทั้งหลายเลยนะครับ ก็มีตั้งแต่ UMP สี่สิบห้า นะครับ กระเป๋า เอ็ม โฟร์ นะครับ เอ เค เอ็ม สวยงามมากๆ scope ต่างๆด้วยนะครับ สามารถเอาเศษหิมะมาแลกได้นะ ก็ไปเติมกันเลยดีกว่า ถ้าไปซื้อเอาอาจจะถูกกว่านะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ความลุ้นความตื่นเต้นนะครับโอเค มียอดชำระเรียบร้อยนะครับ โอ้ ได้ ยู ซี เพิ่มเติมด้วยนะครับก็ถ้าเติมเพิ่มอีกก็จะได้อีกนะครับ โอเค มีประมาณ หมื่นสี่พัน นะครับเพื่อนๆ ไป เดี๋ยวเราไปลุ้นกันดีกว่านะครับ สิบครั้ง เรามี voucher ด้วย ไปโอ้ มีแต่เกลือนะครับไปครับ สิบครั้ง ครั้งที่สาม โอ้ ได้ ได้ตัวนี้มานะครับ ตัว เอส เท็น Max สิบครั้ง ครั้งที่สี่นะครับ โอ้ ได้สโคปนะครับ สาม เอ็กซ์ นะครับ สิบครั้ง ครั้งที่ห้าครับ ได้เกลือนะครับ ครั้งที่หกครับ ได้ซ้ำนะครับ ครั้งที่เจ็ดครับเพื่อนๆ อู้ ได้ ไอ ซี Gem นะครับ สองอันเลย สุดยอดนะครับ ก็ ถ้าจะแลกต้องใช้ ถ้าเอา เอ็ม โฟร์ นะครับเพื่อนๆ ถ้าแลก เอ็ม โฟร์ ก็ต้องใช้ สาม อันนะครับ นี่ขาดอีกอันหนึ่งนะครับ ไป กี่ครั้งแล้วนี่ ไม่ได้จำเลย อ่า ครั้งที่แปดนะครับ ไป เกลือนะครับ ครั้งที่เก้าครับ ก็เกลือเหมือนเดิม ครั้งที่สิบ เกลือนะครับ สิบเอ็ด โอ้ ได้ เอ็ม โฟร์ นะครับเพื่อนๆ เราสามารถเอา ไอ ซี Gem ไปแลกได้นะครับ โอเค เอ็ม โฟร์ มาแน่ๆแล้วหนึ่งครั้ง หนึ่งอันนะครับ ก็ เฉลี่ยแล้วใช้ไปประมาณ หกพัน ยู ซี นะครับ เปิดไป สิบเอ็ด ครั้ง ครั้งละ สิบ อันนะครับ ไปต่อครับเพื่อนๆ ครั้งที่ สิบสอง เกลือนะครับ สิบสาม สิบสี่ ครับ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ได้โฮโลมานะครับ สิบแปด ครับเพื่อนๆไป อ่า ได้ ไอ ซี Gem มาอีกอันนึงครับ สิบเก้าครับ ไป ยี่สิบครับ ยี่สิบเอ็ด อ่า ได้ไอซีมาหนึ่งอันนะครับ ยี่สิบสอง ได้สอง เอ็กซ์ มานะครับ ยี่สิบสามครับ ซ้ำหรือเปล่า เลเซอร์ไลท์นะครับ ไม่ซ้ำ โอเค ยี่สิบสี่ โอ้โห ปืนไม่ออกเลยนะครับ ยี่สิบห้าครับ ปืนไม่ออกเลยนะครับเพื่อนๆ เปิดได้อีกแพ็คเดียวนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ รับข้างๆก่อนนะ ได้ครบทุกอันแล้ว ที่ห้อยกระเป๋า ไอซี่เจมนะครับ ก็ตอนนี้รวมแล้วมี ไอซี่เจม หก อันนะครับ ไปเพื่อนๆ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ครั้งที่ ยี่สิบหก ครั้งสุดท้ายนะ โอ้ ได้ Molotov มานะครับ กำลังอยากได้ Molotov skin อยู่นะครับ โอเคครับเพื่อนๆ ก็จริงๆ ถ้าเขาบอกว่าถ้าเราเปิดครบ หนึ่งร้อย ครั้งจะการันตีได้ ไอ ซี Gem นะครับ โอเค ก็น่าจะพอเท่านี้นะครับ เอาเป็น เอ็ม โฟร์ นะครับเพื่อนๆ นี่ได้มาแล้วนะครับ เฟียวฟ้าวนะครับ แล้วก็เป็น ยู เอ็ม พี นะครับ โคตรเท่นะครับเพื่อนๆ แล้วก็อันอื่น ถ้าเพื่อนมีเศษครบ ห้าสิบ อันก็สามารถมาแลก ไอซีเจมได้นะครับ อันอื่นผมมีอะไรแล้วบ้างนะครับ ก็ โอ้ พวกนี้ใช้ไม่เยอะนะครับเพื่อนๆ ก็ หก เอ็กซ์ ใช้ ยี่สิบ อัน หนึ่ง สอง ก็หน้าแรกอยู่นะครับเพื่อนๆ ผมแลก หก เอ็กซ์ ก่อนนะครับ โอเค อันนี้ สี่ เอ็กซ์ นะครับเพื่อนๆ แล้วก็เหลืออีก สี่สิบเก้า อันนะครับ จริงๆ Red Dot ก็มีโอกาสใช้บ่อยนะครับ Compressor เอา Vertical Grip หนึ่งอันนะครับ แล้วก็ตัว Angle for Grip นะครับ เหลืออีก สี่สิบเอ็ด อันนะครับ กำลังลังเลระหว่าง Red Dot Extend Quick Draw Max Suppressor Only Usable กับ ยู เอ็ม พี นะครับ อ๋อ ใช้ได้เพราะ ยู เอ็ม พี นะครับเพื่อนๆ พวกนี้มัน Accessory ยู เอ็ม พี หมดเลยนะครับ เอา red dot นะครับ ได้ใช้บ่อย แล้วก็ suppressor อืม แอบเสียดายนะครับว่า มีเศษ น้ำแข็งไม่พอนะครับ คลิกรอก็ได้ใช้บ่อยนะครับ Suppressor ครับ อันสุดท้าย โอเคครับ เพื่อนๆก็ เปิดได้อีก เจ็ดครั้งนะครับ ก็ เอาให้หมดเลยก็ได้นะครับ เผื่อฟุกนะครับ โอเค หมดแล้วนะครับ สามพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ผมเติมผ่านข้างหน้าเลยนะครับ ไม่ได้เติมใน พวกเว็บเติมเกมหรือว่า แอดมินเติมเกมนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ ก็สวยงามนะครับ ได้ตามที่ตั้งใจนะครับ แล้วก็ ยู เอ็ม พี นะครับ นี่ แล้วก็พวก อ c เซสซอรี่ทั้งหลายนะครับ มีมอลโทฟนะครับ ก็เข้ามากดรับของเพิ่มเติมนะครับ ที่เมื่อกี้ลืมกดจะได้ตัววัตถุดิบต่างๆ ที่เอาไปใช้ในการอัปเกรดสกินน้ำแข็งของปืนทั้งสองกระบอกที่ได้มานะครับ ก็อัปเกรดนะครับ ใช้ตัว Paint นะครับ แล้วก็ตัว Material นะครับ ก็หลังจากที่ฆ่าแล้วจะมี Special Effect นะครับ เรียบร้อยนะครับ เป็นเวลสองแล้ว โอเค มันก็จะมีลำดับบอกนะครับว่าแต่ละอันทำอะไรได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเกรด ยู เอ็ม พี ให้เป็นเวลสองกันนะครับ จะได้มี Elimination Special Effect นะครับ ก็คือฆ่าคนแล้วก็จะมี เอฟเฟกต์ รูปน้ำแข็งเหมือนผลึกนี่งอกขึ้นมานะครับ เรียบร้อยครับ เป็นเวลสองแล้วนะครับ ทั้ง ยู เอ็ม พี แล้วก็ เอ็ม สี่หนึ่งหก นะครับ โอเคครับเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับการสุ่มนะครับ ก็เผื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับ ใครที่ลังเลว่าจะเติมดีไหมนะครับ ก็ สามพันเจ็ดร้อย บาท ก็ได้สกินปืนมา สอง อันนะครับ แล้วก็ตัวห้อยกระเป๋า หนึ่ง อัน แล้วก็พวก อ c เซสซอรี่ ของ ยู เอ็ม พี นะครับ ที่เป็นพวกสโคปต่างๆนะครับ แล้วก็ระเบิดโมโลทอฟ หนึ่ง อันนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ